เรื่องย่อละคร Time หมุนเวลาตาย เมลานี หญิงสาวที่มีชีวิตแสนจะ perfect เป็นลูกสาวคนเล็กของมหาเศรษฐีระดับต้นๆของประเทศ และถูกวางไว้ว่าจะเป็นคนรับช่วงต่อธุรกิจของครอบครัว เนื่องจากไม้เมือง พี่ชายต่างแม่ของเธอไม่ได้มีความสามารถมากนัก นอกจากนั้นเธอยังกำลังจะแต่งงานกับปกป้อง ไฮโซหนุ่มลูกหลานคนใหญ่คนโต เมลานีมั่นใจว่าชีวิตเธอนั้นสมบูรณ์แบบ และเป็นที่รักของคนในครอบครัว ของคนรัก รวมถึงยังมีแก้วตา เพื่อนสนิทที่คอยอยู่เคียงข้าง และ support เธอในทุกๆเรื่อง แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เมื่อเมลานีขับรถลอดผ่านอุโมงค์แห่งหนึ่ง ขณะที่กำลังเดินทางกลับจากต่างจังหวัด ซึ่งพอพ้นจากอุโมงค์มาได้ เธอก็พบว่ามันมีสถานการณ์แปลกๆเกิดขึ้นรอบตัว จนกระทั่งพบว่าการลอดอุโมงค์นั้นทำให้เธอข้ามผ่านเวลามา 5 ปีเต็ม และนั่นก็ทำให้ชีวิตเมลานีไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อเวลา 5 ปีที่หายไปนั้น ชีวิตของเมลานีสูญเสียทุกอย่างไปในชั่วพริบตา เพียงเพราะการบิดเบือนของเวลา ทำให้นาฬิกาชีวิตของเธอหายไป เมลานีพยายามตั้งสติประมวลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ทั้งคิดวิเคราะห์ แต่นึกไม่ออกเลยว่าทำไมเพียงแค่ขับรถผ่านอุโมงค์ถึงข้ามเวลามาไกลถึง 5 ปีทำให้เมลานีสูญเสียทุกอย่าง ทั้งครอบครัวและธุรกิจ แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดี ยังมีปกป้องอดีตแฟนเก่าของเมลานีเป็นที่พึ่งพิงเดียวของเธอ ได้ยื่นมือให้ความช่วยเหลือ พร้อมเล่าเรื่องราวในช่วงเวลาที่หายไป ในขณะที่เมลานีเริ่มจะหมดหวัง เวลาได้ให้โอกาสเมลานีอีกครั้ง เมื่อเจ้าเวลาได้ปรากฏตัวให้เมลานีเห็น พร้อมกับบอกเล่าเรื่องราวย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ให้เมลานีฟัง ถ้าไม่ได้ข้ามเวลามา สิ่งที่เมลานีต้องเจออาจจะคือจุดจบแบบนี้ พร้อมกับมอบของพิเศษคือสร้อยนาฬิกาสำหรับการหมุนเวลาถอยหลังได้ เพียงแต่มีข้อแม้ว่าหากจะเปลี่ยนแปลงวันเวลา จะต้องฆ่า 1 ชีวิต เพื่อใช้ในการผ่านทางของพิเศษที่เมลานีได้รับ จริงๆมันคือ สวงสวรรค์หรือของขวัญจากนรกกันแน่ ความเข้มข้นทวีคูณให้ลุ้นกันมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเมลานีได้ฆ่าคนไป1คน และเธอก็ได้เวลาคืนกลับมา1 ปีตามที่เจ้าเวลาได้ให้คำสัญญา แต่ในทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้น เมลานีก็ยังคงมึนงง ไม่เชื่อว่านี่คือเรื่องจริง ทำให้เจ้าเวลาก็พูดด้วยน้ำเสียงนิ่มๆ พร้อมตั้งคำถามให้เมลานีได้คิด เมื่อตอนนี้ได้เวลากลับคืนมาแล้ว1 ปี จากนี้เมลานีจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างไร หรือต้องฆ่าใครอีก เพื่อให้ได้เวลากลับคืนมา เพียงประโยคสั้นๆ แต่สร้างแรงกดดันให้เมลานีเป็นอย่างมาก แล้วจากนี้ไปเมลานีจะจัดการกับเวลาที่ได้กลับมาอย่างไร หรือเธอจะต้องฆ่าใครอีกหรือไม่ ด้านทีหลังจากแหกคุกออกมาได้ ก็ได้มาเจอภาพบาดตาบาดใจ เมื่อได้เห็นแฟนสุดที่รักเกตจูบกันหวานฉ่ำอยู่กับหมวดหมู เมื่อเห็นภาพแทงใจขนาดนี้ ทีได้พุ่งสุดตัวดวลหมัดรัวๆใส่หมวดหมูอย่างไม่ยั้ง ในขณะที่กำลังชุลมุน เกตก็ช่วยให้หมวดหมูหนีไป ทำให้ทีระเบิดอารมณ์ใส่เกต พร้อมตั้งคำถาม ทำไมถึงนอกใจ และเพราะอะไรถึงทำแบบนี้กับตัวเอง จากนี้ความสัมพันธ์ระหว่างทีกับเกตจะเป็นอย่างไร และเมื่อเมลานีได้ย้อนเวลากลับไป1 ปี เมลานีก็พยายามตามหาและติดต่อจนเจอไม้เมือง เมื่อไม้เมืองรู้ว่าเมลานียังไม่ตาย จึงสั่งให้หมวดนุพาตามล่าหาตัวเมลานีให้เจอ และจัดการกับน้องสาวของตัวเองให้หายไปจากโลกนี้ ทีเลยขออาสาเป็นคนไปจัดการเมลานีด้วยตัวเอง เมื่อหาเมลานีเจอทำให้ทีรู้ว่าตัวเองโดนหมวดนุหักหลัง ทีและเมลานีถูกฆ่า เมื่อเมลานีตาย เวลาของเธอก็เดินหน้ากลับมาอยู่ในอนาคตเหมือนเดิม ทำให้เมลานีท้อแท้ใจมาก และถ้าเมลานีอยากจะย้อนกลับไป ต้องแลกหนึ่งชีวิต แล้วเมลานีจะต้องฆ่าใคร หรือเธอจะถูกใครฆ่าอีกหรือไม่ หลังจากเมลานีบอกความจริงกับที เรื่องที่เธอสามารถย้อนเวลาได้ ตอนแรกทีก็ไม่เชื่อ แต่เมลานีก็พิสูจน์ความจริงให้ทีเห็น เกี่ยวกับการล่วงรู้อนาคต จนทีปฏิเสธไม่ได้ และท้ายที่สุด ทีก็ต้องยอมร่วมมือกับเมลานีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมลานีพยายามสืบหาความจริงว่า ใครคือผู้จ้างทีมาเพื่อฆ่าตัวเองอย่างยากลำบาก เพราะต้องเจอกับอันตรายรอบด้าน ทั้งจากตัวผู้ร้ายที่ยังคงส่งคนมาไล่ล่าเมลานีอยู่ตลอดเวลา หลังจากทีและเมลานีหนีตายจากหมวดนุมาได้ จึงขอความช่วยเหลือจากป้าชื่น แต่ก็ถูกป้าชื่นหักหลัง พาหมวดนุมาตามจับเมลานี แต่เกมพลิก เมื่อหมวดนุถูกทีจับเป็นตัวประกัน ทำให้ทีและเมลานีหนีออกมาได้อีกครั้ง ขณะที่ทีเตรียมจัดการกับหมวดนุ แต่กลับพลาดท่าจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ทีรู้ตัวว่าไม่รอดแน่ จึงขอเสียสละชีวิตให้เมลานีฆ่าตัวเอง เพื่อจะได้ย้อนเวลากลับไปสืบหาความจริง เมื่อเมลานีได้เวลาคืนมาอีก1 ปี ย้อนกลับไปในช่วงปี 2565 เมลานีจะตัดสินใจอย่างไรต่อจากนี้ จะใช้ชีวิตอยู่กับวันเวลาที่ยังเหลือให้คุ้มค่า หรือเดินหน้าสืบหาความจริง ว่าใครคือผู้บงการจ้างฆ่าต่อไป หลังจากที่เมลานีได้ย้อนเวลากลับมาในปี 2565 เมลานีก็ทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือประกันตัวทีให้ออกมาจากการถูกจับกุม เมื่อเมลานีได้เจอกับทีอีกครั้ง ก็ได้เล่าเรื่องที่เธอสามารถย้อนเวลาได้ แต่ต้องมีคนตายหนึ่งคนให้ทีฟัง เมลานีก็ได้อ้อนวอนขอร้องให้ทีช่วยตัวเองฆ่าไม้เมือง พี่ชายต่างแม่ที่จ้างทีมาฆ่าตัวเอง เพราะคือคนที่สมควรตายมากที่สุด แต่ทีในปี 2565 ทั้งงงทั้งไม่เชื่อ ทั้งสงสัยในสิ่งที่เมลานีพยายามอธิบาย แล้วเมลานีจะหาวิธีไหนทำให้ทีเชื่อในสิ่งที่เธอพูด และร่วมมือกับเธอ เมื่อทีคือความหวังเดียวของเมลานี เธอจะทำอย่างไรให้ทีเชื่อใจ ด้านปกป้อง หลังจากเห็นข่าวไม้เมือง ประกาศขายบ้าน ก็พุ่งตรงมาหาไม้เมืองทันที แต่คำตอบที่ได้ ไม่มีสักคำที่ทำให้หายคาใจ แถมยังถูกไม้เมืองไล่ออกจากบ้าน พร้อมยังห้ามปกป้องมายุ่งในเรื่องครอบครัวตัวเองอีกต่อไป แต่สิ่งที่ปกป้องได้จากการไปเจอไม้เมืองที่บ้านในครั้งนี้ กลับเจอหลักฐานที่ทำให้ปกป้องมั่นใจว่าเมลานีคนรักของตัวเองยังมีชีวิตอยู่ ทำให้ปกป้องเริ่มตามสืบค้นหาเมลานีทันที แต่ปกป้องจะหาตัวเมลานีเจอหรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไป ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ